สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายๆท่านที่ประกอบธุรกิจ SME อยู่คงมีไม่น้อยใช่ไหมล่ะคะที่ประสบปัญหาวันนี้ค่ะแพรมีองค์ประกอบหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแนวทางช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาได้ดีเช่นกันค่ะโดยหลักที่เรียกว่าโหรานามกรนั่นเองส่วนจะเป็นยังไงมีรายละเอียดแบบไหนนะคะเรามาสอบถามจากท่านผู้นี้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะคุณธนทกรนิกรมวโนลักษ์ค่ะสวัสดีค่ะ ขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าคุณธนัทมีจุดเริ่มต้นอย่างไรคะถึงมาสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเกิดมาตั้งแต่เกิดมาแล้วก็คือมีความชอบเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะประเทศไทยเนี่ยคืออยู่ชอบเรื่องความเชื่อใช่ไหมครับมีศาสตร์ต่างๆมีหลายศาสตร์
ค่ะ
ทางบ้านแฟนที่แต่งงานเข้ามาเนี่ยเขาก็ มีเขาเรียกว่า มีหมอดูประจำบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับเราอยากจะแก้ไขหรืออยากจะรู้สาเหตุความเป็นมาของว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อืม อืม
ทำไมบางคนมีปัญหาเรื่องความรักทำไมบางคนมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทำไมบางคนทำธุรกิจแล้วล้มละลาย
อืม
ทำไมบ้านนี้ถึงรวยกันเหลือเกินโดยที่ว่าเขาไม่ได้มีความขยันเหมือนที่เราทำเลย
ค่ะ อืม อืม
มันจะทำให้เกิดเราคิดว่าเราอยากจะหาสิ่งสิ่งหนึ่งที่ว่าสามารถเป็นแนวทางในการที่ว่า ให้คนสามารถที่จะ ไปสู่จุดหมายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เหมือนเราขจัดอุปสรรคประมาณนั้นนะครับ
เมื่อสักครู่นะคะแพรได้เกริ่นถึงหลักโหรานามกรไปแล้วนะคะอยากทราบว่าหลักโหรานามกรค่ะคืออะไรคะแล้วก็มีลักษณะอย่างไรคะ
คือหลักเกี่ยวกับเรื่องชื่อโดยตรงครับ
ค่ะ
ชื่อตัวเลขดวงดาว คือผมคิดจากการคิดค้นของเราคือภายในครอบครัวก็คือมีผมมีพี่ชายแล้วก็มีแฟนใช่ไหมครับสามคนได้ช่วยกันคิดได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่า คนเราในชื่อเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถ ชี้ปัญหาชี้อุปสรรคชี้สิ่งเขาเรียกว่าชี้สิ่งที่เข้ามาในชีวิต ทั้งการงานการเงิน ทุกอย่างครับสามารถบอกได้หมดอุปสรรคขวากหนามอุบัติเหตุเป็นไหม
ค่ะ
จะรวยได้ไหม
อืม
จะจนแค่ไหนชอบเล่นการพนันแค่ไหน
ค่ะ
คือธุรกิจทำอยู่จะเป็นยังไงสามารถจะพลิกตัวล้มละลายคือมันสามารถบอกได้ทุกคน
การดูโหราศาสตร์ตามหลักของคุณธนัทค่ะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็มีจุดเด่นอย่างไรบ้างคะ
ชื่อนามสกุล
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดลูกคนที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็สามารถบอกเลยว่าชีวิตของพี่เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
และต่อไปน่าจะเกิดอะไร
ค่ะ
หรือควรระวังอะไร
อืม
หรือถ้าเกิดอยากจะรวยเร็วรวยง่ายขึ้นลองเปลี่ยนชื่อดูไหมเปลี่ยนตระกูลดูไหมใช่ไหมครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอาจจะเป็นพระตั้งชื่อ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จนั่นคือดวงดาวของเราแล้วเขาเรียกว่าเทวดา
ค่ะ
เทวดาประจำตัว ของเหมือนของผมก็ชุดหนึ่ง
อืม
ของใครก็ชุดหนึ่งใช่ไหมครับต่างคนต่างมี แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเทวดาก็จะส่งผลแตกต่างกันไปบางคนส่งเสริมเรื่องความรักบางคนไม่ส่งเสริมเลยบางคนส่งเสริมเรื่องการเงินบางคนส่งเสริมเรื่องการทะเลาะวิวาทการฆ่ากันตายก็มันก็จะต่างคนต่างแนวครับต่างคนต่างไปต่างเป็น
ค่ะ
แล้วก็ พอช่วงชีวิตก็คือสรุปปลายชีวิตก็สรุปแล้วคนที่จะมีจะจนจะรวยใช่ไหมครับมันก็ต้องผ่าฟันอุปสรรคถ้าถามว่าคนบางคนเนี่ย เขาเรียกว่ารวยง่าย
อืม
พี่อาจจะเคยเห็นว่าบางคนทำอะไรก็รวย
ค่ะ
แต่ทำไมเราทำอะไรก็เหนื่อยทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ศาสตร์ตรงนี้ค่ะจะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างคะ
บอกได้ทุกอย่างในชีวิต
อืม
ก็น่าจะถือเป็นหลักหนึ่ง ในอนาคตนี้ถ้าเกิดมีการในการสอนก็น่าจะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยสงบสุขขึ้น
ค่ะ
ครอบครัวมีความสุขขึ้น ก็ดูจากตัวเอง
อืม
แล้วก็คนรอบข้างที่เปลี่ยนชื่อไป
สำหรับท่านที่สนใจนะคะจะติดต่อคุณธนัทได้อย่างไรบ้างคะ ค่ะ
โทรมาทางก่อนโทรพี่ครับเช็คให้ดีเลยว่า หนึ่งเกิดวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
ชื่อเปลี่ยนชื่อมามั่งยัง
อืม อ๋อค่ะ
บางคนเคยเปลี่ยนกับผมเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาแล้ว5ชื่อ
โอ้
ชื่อผมชื่อที่6
ค่ะ
ก็ถือว่าเปลี่ยนได้สนุกมากก็
ก็ต้องบอกทั้ง5ชื่อด้วยไหมคะ
ต้องคงไม่ต้องบอกพี่ขอชื่อแรกก่อน
โอเค
เพราะชื่อแรกมันจะบอกถึงกรรมไงกรรมในการเกิด
ค่ะ ค่ะ
โทษพ่อโทษแม่ไม่ได้พี่คือกรรมเรา
โอ้ โทษตัวเอง
โทษตัวเอง
ค่ะ
โทษเมื่อชาติที่แล้วใช่ไหมครับไม่ต้องรีบโทรพี่เมื่อไหร่ก็ได้ให้มันเช็คให้ชัวร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผื่อเปลี่ยน หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนก็ต้องระวังสิ่งที่พูดไว้เพราะถือว่า สถิติหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยถือว่าดูได้ทุกคนทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับคนอะไรทำไมถึงรวยทำไมคุณคนนี้เจ้าของนี่ทำไมถึงรวยนะใช่ไหมครับทำไมยี่ห้อนี้ถึงรวยนะ
ค่ะ
สามารถบอกได้หมด
ข้อมูลที่ได้รับในวันนี้นะคะแพรหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าเชื่อไว้หน่อยก็ไม่เสียหลายใช่ไหมล่ะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณธนัทกรนิกรมวโนรักษ์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้โหราศาสตร์โหรานามกรนะคะ ก็จะมาดูชื่อให้กับน้องพิมพ์นะคะ น้องพิมพ์เชิญบอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ก็ชื่อจริงของพิมพ์นะคะ จันพิมพ์ค่ะ ส่วนนามสกุลก็คือสง่าแสงค่ะ
ในตามชื่อของน้องพิมพ์นะคะ อันนี้แค่ดูแค่ชื่อกับนามสกุลก่อนละกัน ชื่อของน้องจันพิมพ์เนี่ย คือบอกได้เลยว่าการเงินเนี่ยหามาได้ง่าย แต่ต้องหมดไปกับสิ่งต่างๆ คือหมายถึงว่าถ้าไม่เรื่องอบายมุขก็เรื่องฟุ่มเฟือยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่านามสกุลของน้องพิมพ์เนี่ยอาจจะเพ้อฝันนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ คือทุกอย่างแก้ได้ น้องพิมพ์มีอะไรจะถามไหมคะ
เรามีด้านอื่นอีกไหมคะ
ก็คือเหมือนเรื่องการเงินเนี่ยน้องพิมพ์หามาได้ แต่น้องพิมพ์ต้องเก็บออมไว้นิดนึง เพราะถ้าเกิดน้องพิมพ์ไม่เก็บออมไว้เนี่ย มันหมดแน่นอนเงินไม่นิ่งอะค่ะ
ค่ะ
เรื่องอุบัติเหตุของน้องพิมพ์เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงมากค่ะ เพราะว่าในดวงดาวของน้องพิมพ์เนี่ยในเรื่องอุบัติเหตุมันไม่ได้ร้ายแรงอะไร เรื่องของสุขภาพของน้องพิมพ์ก็ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ
ถ้าตอนนี้มันยังไม่เป็นแต่ต่อไปมันก็อาจจะมีเกี่ยวกับโรคต่างๆเข้ามาแต่มันไม่ร้ายแรงจนเกินไปแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชื่ออย่างนี้ถามว่าดีไหมดีระดับหนึ่งแต่นามสกุลอย่างนี้ดีไหมก็คือต้องบอกนิดนึงว่าถ้านามสกุลอย่างนี้ไม่ได้ร้ายแรงอะไรอาจจะเพ้อฝันไปนิดนึงการประสบความสำเร็จจะยากนิดนึง